ครับก็ขอสวัสดีนะครับ FC เนาะ บ่ได้ลงช่องมาโดนนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาส มา จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะมาพักมาเช่าอยู่โรงแรมเมื่อคืนนี้ก็ มา หากินข้าวเช้าพี่น้อง แล้วก็ได้มีโอกาสได้มากิน อาหารนะครับเป็นข้าวเช้าเนาะพากับแม่น้องพัดนะครับ เมื่อกี้ก็กินข้าวต้มไปแล้วนะครับพ่วงท้ายด้วย เขาเอ่นว่า เปี๊ยะทอดนะครับปอเปี๊ยะทอดเป็นอาหารเวียดนามนะครับร้านนี้ ชื่อร้านว่า ครัวเวียดนามนะครับครัวเวียดนามเนาะ จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ถือว่าการันตีได้นะครับเพิ่นเคยไปออกรายการอาหารนะครับอยู่ ช่องไหนเนาะช่อง3เนาะ นะ เป็นรายการใหญ่นะครับที่มี คนติดตามมากมายเนาะถือว่าเป็น การันตีนะครับ เป็นร้านอาหารที่ ถือว่าแซ่บเนาะ มีคุณภาพ แล้วเขามาด้านในนะครับก็จะมี เมนูอาหารมากมายเนาะ ตอนนี้น้องพุ่มกับเขามากขึ้นกันนะครับ <laughs> มีโอกาสนะ เมนูเขาก็มี
เขากินข้าวต้มปลากระพงกับ
มากมายเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับราคาก็ถือว่า พอไปพอมานะครับเนาะในช่วงโควิดเนี่ยนะ การจัดร้านนะครับกับเบิงสะอาดเรียบร้อยเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อย นะผู้ใดได้ผ่านไปผ่านมานะครับ บ่ว่าแต่คนที่
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยจับยวนต้มยำจ้ะ
อยู่ต่างจังหวัดเนาะได้มาจังหวัดขอนแก่นก็ ลองเสิร์ชหาเบิงนะครับเขาเอ่นว่าครัวเวียดนามเนาะ เป็นอาหารเวียดนาม
อยู่ตรงข้ามโรงแรมโรมาโฮเทล
อยู่ใจกลาง เมือง อย่างก็ขอนแก่นเนาะ พอดี ตามเมนูก็ได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ ในร้านเพิ่น ในร้านเนี่ยกว้างขวางนะครับสามารถรองรับ ผู้ที่มา ใช้บริการหรือว่ามากินข้าวกินอาหารเนาะ นะครับเพิ่นจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ได้มาแล้วก็ขอเพิ่นทายเนี่ยนะครับเพราะว่า เพิ่นจัดร้านได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ มีมาตรฐาน ถือว่าเป็นร้าน ที่มีคุณภาพระดับ5 ดาวก็ว่าได้เนาะ เพิ่นเป็นอาหารที่มากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอาหาร เพื่อสุขภาพเนาะโดยเฉพาะอาหารเวียดนามนี่ เพิ่นเป็นอาหารค่อนข้างที่ เป็น มีความหลากหลายนะ โต๊ะเตียง เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ เจ้าของร้านคนนี้เปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่เนี่ย เปิดแต่เช้าวันไหนครับ
เปิดตี 3ค่ะ
โอ้เปิดตั้งแต่ตี 3ถึงกี่ทุ่มกี่โมง
ปิดบ่าย 3 โมงค่ะ
โอ้ตี 3นะครับพี่น้อง3 นาฬิกาฮอดบ่าย 3 โมงเนาะ
จ้า จับอร่อยค่ะเส้นสดทำเอง
โอ้เพิ่นบอกว่าก๋วยจั๊บนี่เส้นเพิ่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเนาะ ก๋วยจั๊บนี่มีกี่แบบกี่เส้น
มีเส้นสดเส้นเดียวนี่
โอ้แบบเส้นทั่วไปนะครับเป็นก๋วยจั๊บแบบเส้นน้อยเนาะ
อันนี้เส้นทำเองค่ะ
เส้นทำเองเพิ่นว่า
เดียวนะขอนแก่นนะที่เดียวค่ะ เป็นเส้นสด
เป็นเส้นก๋วยจั๊บเส้นสดเพิ่นว่าเนาะ
จ้าส่วนมากจะใช้เส้นโรงงานแต่นี่เส้น
ครับ
ทำเองตีแป้งเอง
ตีแป้งเองนะครับหั่นเอง
หั่นเอง
เนาะ
วันต่อวันค่ะ
สดวันต่อวันนะครับก๋วยจั๊บนี่ก็ เพิ่น มี
หมูยอหมูเด้งทำเองทุกอย่าง
โอ้แสดงว่า
แม้กระทั่งกระเทียมเจียวหอมเจียว
ไม่สดเสมอเนาะ
ใช่
อาหาร ก็ถือว่าผมได้ชิมเมืองแล้วก็สุดยอดเลยนะครับในด้านเรื่องรสชาติเนาะ ขันมักหวานมักเข้มกับแต่งปรุงเอาเองเนาะเพิ่นมีเครื่องผสมให้อยู่นะครับในโต๊ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็บ่เช้าปานใดนะครับผมมาประมาณ8 โมงถึง9 โมงนะครับ มาหาอาหารเช้ากินก็พอดีมาพ้อร้านเนาะ ก็เห็นร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านนะครับเห็นมีคนเข้ามา กินหลายก็เลยขอเพิ่นทายแหน่จักหน่อยเนาะ เพื่อลงช่องเกษตรก้าวหน้า5G พ่อน้องพัดเฮา นะครับ เพื่อพี่น้องท่านไหนที่ ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงกับเพิ่นมีเบอร์โทรอยู่นะครับให้เบอร์โทรเพิ่น เดี๋ยวผมสิทายทั้งหน้าให้เนาะ มันจะได้จำได้ เบอร์โทรนะครับ0443นะครับเบอร์239001นะครับนี่เป็นครัวเวียดนามขอนแก่นเนาะ พ่อน้องพัดการันตีความแซ่บเนาะ ราคาก็ พอกินพอไปพอมานะครับข้าวต้มนี่ก็60-70 บาทเนี่ยก็ถือว่า ราคาในช่วง สถานการณ์เขายากมากแพง บ่ว่าแต่หมูบ่ว่าแต่ปลาบ่ว่าแต่ไก่แพงเบิดนะครับแต่ว่า อาหารเพิ่นยังคงราคาอยู่ พอกินได้เนาะ บ่ลำบากกระเป๋า อิ่มท้องน้ำ นะ ก็ฝากไว้นะครับร้านอาหารที่มีคุณภาพร้านหนึ่งอยู่ในเมืองขอนแก่นเฮา นะ ครัวเวียดนามนะครับร้านอาหารครัวเวียดนามเบอร์โทรก็บอกไว้ให้ไว้แล้วนะฮะ แขกไปไทยมาบ่ว่าแต่อาหารบ่ว่าแต่เรื่อง ก๋วยจั๊บเพิ่นบอกว่าเป็นที่คน มาในต้องสั่งเนาะ เอาเท่านี้เนาะครับเนาะ พอหอมปากหอมคอ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะพ่อน้องพัดบ่ได้ลงมาดนคือว่าเนี่ยแหละครับ อาจสิเว้าบ่ใครของปานใด เพราะว่า ก็ขอ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ